เปิดวงจรปิดหญิงขับเก๋ง start รถเกียร์ R ค้าง ถอยชนรถจอดท้ายแล้วขับหนี มีรายงานว่าผู้ที่ใช้รถเก๋ง Honda City สีดำคันหนึ่ง ที่เป็นชาวลำปางได้โพสต์ภาพ วีดีโอวงจรปิดขอความช่วยเหลือ หลังจากได้จอดรถยนต์เก๋ง Honda City สีดำไว้ ริมถนนพหลโยธิน ฝั่งตรงข้ามสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดลำปาง สวท ลำปาง โดยจอดบริเวณติดฟุตบาทหน้าคลินิกแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าระหว่างจอดไว้ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา ก็ได้มีรถยนต์เก๋งโตโยต้า วีออส สีดำป้ายทะเบียนลำปาง ก็ได้มาจอดอยู่ข้างหน้ารถ และระหว่างที่จอดรถนั้นได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่ามีหญิงจำนวนสองคน หนึ่งในนั้นมีผู้สูงอายุคนหนึ่งน่าจะอายุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีก็ได้เดินมาที่รถ หลังจากนั้นพอหญิงทั้งสองคนขึ้นรถปั๊บ อยู่ในช่วงที่ระหว่าง start รถ เพื่อที่จะกำลังออกรถปรากฏว่าอาจจะมีการใส่เกียร์ถอยไว้ รถก็เลยพุ่งอย่างแรง รถถอยเข้าไปชนรถ Honda City ซึ่งจอดอยู่ด้านหลังของรถ ปรากฏว่าช่วงหน้าบริเวณกันชนและไฟของหน้ารถ Honda City สีดำนั้นได้รับความเสียหายโดยเจ้าของรถ Honda City ก็ได้มาตรวจสอบสภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่ามีรถยนต์เก๋งสีดำ Toyota Vios ดังกล่าวถอยมาชนอย่างแรง โดยเมื่อมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดพบว่าหลังจากได้มีการถอยรถชนแล้วผู้หญิงสูงวัยน่าจะอยู่ประมาณอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีดังกล่าว ก็ได้เปิดประตูฝั่งซ้ายมือซึ่งเป็นฝั่งผู้โดยสาร โดยคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงที่ตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยังไม่ทันใด ได้นำของลงจากรถ ก็ยังหิ้วถือถุงของลงมากองตรงฟุตบาททางเดินด้วยความตกใจ หลังจากนั้นก็เดินมาดูและไม่นานนัก คนขับรถฝ่ายหญิงก็ลงมาดูเช่นกัน แล้วพอหลังจากนั้นก็ขับรถไปทันที ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น เจ้าของรถเก๋งซิตี้ ซึ่งเป็นผู้เสียหาย จอดอยู่ด้านหลังก็ได้เดินทางไปแจ้งความ ประจำวันไว้ที่โรงพักลำปางแล้ว ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามรถเก๋งคันดังกล่าว เพื่อตามหาเจ้าของเพื่อมาให้ความรับผิดชอบต่อไป แต่ทราบมาว่าเจ้าของรถคันหน้าบอกว่า ถ้าหากมีใครรู้จักหรือทราบว่ารถเก๋งคันดังกล่าวเป็นของใคร ขอให้ช่วยติดต่อมาพบตนเองด้วย หรือให้เดินทางไปแสดงตัวที่โรงพัก สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ ได้ให้เวลาถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ถ้าหากไม่มาแสดงตัวก็อาจจะแจ้งข้อหาเพิ่ม ในข้อหาขับรถชนทำให้ผู้อื่นเสียหายแล้วหลบหนี กิจจาชาญศึก ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน